วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ dashboard การออกแบบ dashboard เพื่อการแสดงข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะครับ dashboard จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นแค่หน้าจอที่แสดงข้อมูลในรูปแบบกราฟ หรือว่าตารางเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สามารถนำมาใช้ในเชิงกลยุทธ์ ที่คนใช้งานนั้นสามารถทำความเข้าใจกับข้อมูลและนำไปสู่การตัดสินใจอย่างถูกต้องได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่าในส่วนของ Presentation นี้เนี่ยผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากบทความอันนึงครับ ของคุณโซยุนจุนนะครับเขามีบทความที่ชื่อว่า Mastering Dashboard Design from Good to Unmeasurable Data Visualization เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดนะครับ อย่างที่ผมได้แล้วนะครับ การออกแบบ dashboard ที่ไม่ดีอาจจะทำให้ข้อมูลที่มีคุณค่ากลายเป็นข้อมูลที่มีความซับซ้อน แล้วก็ยากต่อการวิเคราะห์ได้นะครับ ดังนั้นยกตัวอย่างนะครับอย่างในภาพที่เราเห็นนี้ dashboard ที่ไม่ดี เราจะเห็นว่ามีข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่าเราจะรู้สึกว่ามันมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรทีเดียว ยากในการทำความเข้าใจนะครับยกตัวอย่างอย่างข้อมูลทางด้านงานสายเภสัชกรรมก็ได้ครับจริงๆข้อมูลที่ดีควรที่จะสามารถที่จะถูกย่อยแล้วก็นำเสนอได้อย่างง่ายดายนะครับ dashboard ที่ดีนะครับจะมีความสำคัญในการติดตามในการตามงานตามแผนปฏิบัติการ การวิเคราะห์ประสิทธิภาพ การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์นะครับ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นอย่างไรดี ดังนั้นนะครับคำถามที่ควรที่จะเริ่มต้นพิจารณาก็คือว่าอันที่หนึ่งต้องถามดูก่อนว่าใครเป็นผู้ใช้งาน dashboard นี้นะครับ ใครเป็นผู้ใช้งาน dashboard นี้อย่างเช่น คนใช้งานเนี่ยเป็นผู้จัดการหรือทีมงานการตลาดหรือว่าพนักงานนะครับคำถามที่สองที่คุณจะถามก็คือว่าใครทำไมนะครับถึงต้องการดูข้อมูลนี้นะครับ เพื่อตัดสินใจในด้านไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงรายละเอียดเรื่องนี้ต่อไป อันที่สามก็คือต้องเป็นคำถามว่าเอ๊ะแล้วข้อมูลอะไรล่ะที่จะเป็นเมทริกที่สำคัญที่จะต้องการดึงมานำแสดงนะครับ อันที่สี่ก็คือว่า how how ก็คือจะใช้ dashboard นี้อย่างไรนะครับ จะใช้ดูภาพรวมหรือใช้ในการที่จะเจาะลึกข้อมูลนะครับ อันที่ห้าก็คือ when นะครับ ว่าเราต้องการที่จะดูด้วยความถี่ขนาดไหน รายชั่วโมง รายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือนนะครับ การดูข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันตามวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแนวทางการออกแบบที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร เราจะเราจะเริ่มต้นจากประเด็นแรกกันก่อนนะครับ คอนเซปต์ของ dashboard ก็คือการออกแบบ dashboard ต้องควรมีความเหมาะสมกับกลุ่มผู้ใช้งานครับ หรือว่า Design Dashboard for Different Audiences นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ dashboard เนี่ยอาจจะมีอยู่หลายแบบนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น dashboard สำหรับผู้จัดการ Monitoring Dashboard นะครับ สำหรับ for managers นะครับ dashboard ประเภทนี้เนี่ยออกแบบมาให้ผู้จัดการได้เห็นภาพรวมนะครับของการดำเนินงานธุรกิจ ผมยกตัวอย่างในภาพนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็น C level หรือ Manager นะครับ dashboard สำหรับผู้จัดการเนี่ยนะครับ ก็จะเน้นไปทาง เรื่องของ การทำให้เห็นภาพรวมของการดำเนินงานธุรกิจ เน้นแสดงที่เมทริกที่สำคัญนะครับ อย่างเช่นยอดขายนะครับ หรือว่าผลกำไรค่าใช้จ่ายนะครับ หรือว่าเป็น dashboard ที่แสดงยอดขายแยกตามภูมิภาค หรือว่าการเปรียบเทียบยอดขายกับเป้าที่ตั้งไว้ เพื่อให้สามารถตัดสินใจในเชิงกลยุทธ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในขณะที่ dashboard อีกแบบหนึ่งนะครับ อย่างเช่น dashboard สำหรับทีม อย่างเช่นอันนี้เป็น dashboard สำหรับทีมการตลาด dashboard ประเภทนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการวิเคราะห์สาเหตุหลักนะครับ ของสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรียกได้ว่าต้องการหา root cause analysis นะครับ แล้วก็ กำหนด action plan ว่าจะต้องทำอะไร ยกตัวอย่างอย่างเช่น ต้องการเจาะลึกข้อมูลยอดขายตาม ผลิตภัณฑ์หรือตามกลุ่มลูกค้านะครับ ซึ่ง dashboard ประเภทนี้จะช่วยทำให้ทีมสามารถปรับกลยุทธ์และแผนการตลาดได้นะครับ ตามผลการวิเคราะห์ ประเด็น ต่อมานะครับก็คือเอ่อเราจะต้องมีเริ่มต้นด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน start with purpose นะครับ การออกแบบ dashboard ที่ดีจะต้องมีเป้าหมายนะครับว่าต้องการสื่อสารข้อมูลอะไร และกลุ่มเป้าหมายคือใคร นะครับ ผมให้ ซึ่งแน่นอนครับเริ่มต้นด้วยด้วย why นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามว่า dashboard นี้มีมีความสำคัญอย่างไร โดยพยายามสร้างความเชื่อมโยงให้ตรงกับวัตถุประสงค์ทางธุรกิจหลักนะครับ อย่างเช่น มีเป้าหมายทางในเชิงของรายได้ ในเชิงของการเพิ่มลูกค้าหรือไม่นะครับ หรือแล้วก็ในเชิงของ context นะครับ หรือว่าบริบท ข้อมูลที่เราต้องการนั้นสอดคล้องกับลำดับความสำคัญในปัจจุบันหรือไม่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะให้ความสำคัญกับตัวชี้วัดเหล่านี้หรือไม่ ประเด็นต่อมาก็คือทรัพยากรต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างในการเก็บรวบรวมข้อมูลที่นำเสนอนี้นะครับ และคุ้มที่จะลงทุนการเก็บข้อมูลนี้หรือไม่นะครับ รวมทั้ง Impact ของข้อมูลนี้ ถ้าเกิดว่าเอาข้อมูลเชิงลึกนี้ไปนำเสนอเนี่ย มันจะเพิ่มความซับซ้อนหรือทำให้ชีวิตของทีมงานเนี่ยง่ายขึ้น ดังนั้นนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือการเลือก metric ที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งไม่ใช่ทุก metric ควรจะถูกนำมาแสดงใน dashboard เพราะว่าการมีข้อมูลที่มากเกินไปอาจจะทำให้ผู้ใช้งานสับสนนะครับ การเลือก metric ที่เหมาะสมก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญ metric ที่ควรเลือกสื่อสาร ต้องสื่อสารได้อย่างชัดเจนนำไปสู่การตัดสินใจที่มีความหมายนะครับ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ Matrix ที่เราจะดูนะครับก็จะมีทั้ง relative matrix relative matrix ก็คือ matrix เชิงสัมพันธ์ เป็น matrix ที่แสดงการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา อย่างเช่นอัตราการเติบโต ยอดขายรายปี หรืออัตราการเติบโตของผู้ใช้งาน อย่างนี้เป็นต้น Matrix ที่ สอง ก็คือจะเป็น proportional matrix หรือว่า matrix เชิงสัดส่วนนะครับ จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล อย่างเช่น อัตราการรักษาลูกค้าหรือ customer retention rate แล้วก็อัตราผู้ใช้ที่ใช้งานเป็นประจำหรือว่า active user ratio นะครับ Matrix แบบที่ สาม ก็คือจะเป็น actionable matrix หรือว่า matrix เชิงปฏิบัติ จะเป็น matrix ที่เราดูแล้วจะนำไปสู่การกระทำได้นะครับ อย่างเช่น อัตราการเปลี่ยนเป็นสมาชิกแบบจ่ายเงิน หรือว่าคนที่เป็น paid subscription นะครับ หรือว่าอัตราการคลิกที่โฆษณาหรือ ad click conversion rate อันต่อมาก็คือการสกัดข้อมูลเชิงลึกผ่านการเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับ อยากจะชี้ให้เห็นว่าการเปรียบเทียบนั้นเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญในการวิเคราะห์ข้อมูล โดยสามารถใช้การแปลงแมทริกซ์เป็นสัดส่วนหรือว่า ratio เพื่อช่วยให้การเปรียบเทียบแมทริกซ์ที่มีขนาดแตกต่างกันมีความหมายมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้การเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยหรือประเภทที่คล้ายคลึงกันนะครับ ยังช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถประเมินประสิทธิภาพของแมทริกซ์ได้ดีขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการแปลงค่าครับให้มีความเหมาะสม ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นที่ ห้า คือเรื่องของ timing การเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการแสดงข้อมูลครับ เราจะมาดูเรื่องของกรอบการแสดงผลข้อมูล ซึ่ง timing เนี่ย เราอาจจะเลือกแสดงผลข้อมูลเป็นรายชั่วโมงก็ได้ รายชั่วโมงนั้นเหมาะสมกับการตรวจสอบแบบ real time นะครับ อย่างเช่นการติดตามการใช้งานระบบ หรือว่าการให้บริการของเราเป็นอย่างไรนะครับ ในขณะที่การนำเสนอข้อมูลแบบรายวันนะครับ จะใช้สำหรับการตอบสนองความต้องการทางธุรกิจที่ต้องการความรวดเร็ว อย่างเช่นการติดตามปริมาณการสั่งซื้อ แล้วก็ รายสัปดาห์นะครับ จะเหมาะกับ dashboard ที่ติดตามประสิทธิภาพแคมเปญหรือการมีส่วนร่วมของผู้ใช้ ในขณะที่รายเดือนจะเหมาะสมกับการตรวจสอบเชิงกลยุทธ์ อย่างเช่นการประเมิน สุขภาพทางการเงินของ บริษัทนะครับในที่ประชุมผู้บริหารเป็นต้นนะครับ และประเด็นต่อมาก็คือเราจะจัดโครงสร้างของ dashboard อย่างไรนะครับให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับโดยคร่าวๆก็คือว่าการจัดโครงสร้างที่ดีจะช่วยให้ dashboard เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้นดังนั้นควรมีการจัดวางเมทริกที่สำคัญในตำแหน่งที่เด่นชัดอย่างเช่นมีการใช้กราฟแบบ funnel chart นะครับหรือว่าใช้ tree map เพื่อแสดงแนวโน้ม แล้วก็การทำให้ dashboard สามารถ Interactive หรือโต้ตอบได้ การใช้ฟิลเตอร์ในการ drill down ในการเจาะลึกข้อมูลนะครับ จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้ทันที เรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ อย่างนี้คือ actionable design dashboard ซึ่งน่าสนใจมาก อันนี้นะครับมีการจัดวางตำแหน่งของตัวชี้วัดหรือ เค พี ไอ ไว้ด้านบน dashboard นะครับ ตัวชี้วัดจะเป็นตัวที่เลือกมาจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดที่จะสะท้อนถึงสถานะโดยรวมของธุรกิจ อย่างเช่นแนวโน้มรายได้นะครับ รายเดือนหรือว่าต้นทุนในการดำเนินกิจการนะครับ ลองมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างเช่นเราก็อาจจะมีในส่วนของข้างบนสุดนะครับ จะเลือกตัวชี้วัดอย่างเช่น click through rate นะครับ หรือว่าตัวชี้วัดที่เราต้องการติดตามตัวเลขหลักๆนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือในการออกแบบให้มีภาพถัดมาจากตัวชี้วัดหลักเนี่ยก็ให้มีข้อมูลที่แสดงถึงภาพกว้างหรือว่าภาพใหญ่ๆเป็น overview นะครับ เราจะใช้องค์ประกอบอย่างเช่นแผนภูมิแบบ funnel หรือกรวยหรือว่าแผนแบบแผน tree แบบ tree map นะครับ ให้เห็นภาพกว้างๆของแนวโน้มก่อนที่ผู้ใช้จะเจาะลึกข้อมูลลงไปมากกว่านี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นอาจจะมี funnel view นะครับว่าเอ๊ะจากข้อมูลในภาพกว้างเนี่ยมันจะถูก drill down ไปอย่างไรนะครับจากภาพทั้งหมดเนี่ยมีคนคลิกเท่าไหร่ มีคนกดติดตั้งแอปพลิเคชันเท่าไหร่ มีคนกดลงทะเบียนเท่าไหร่ มีคนกดซื้อเท่าไหร่ ก็จะเป็น funnel view นะครับในรูปแบบต่างๆ หลังจากนั้นนะครับพอเรามีภาพกว้างเสร็จแล้วเราจะเจาะลึกไปก็จะเป็น in-depth analysis นะครับในเลเวลที่หนึ่งเลเวลที่สอง การวิเคราะห์นะครับในเชิงลักษณะโครงสร้างแบบ layer คือชั้นแรกเนี่ยจะเน้นไปที่ตัวชี้วัดขับเคลื่อนที่มีอิทธิพลต่อตัวชี้วัดหลักหรือว่า เค พี ไอ หลักของเรานะครับอย่างเช่นอัตราการแปลงลูกค้าเป้าหมายนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า เค พี ไอ ของเราคือยอดขายเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เชื่อมโยงโดยโดยตรง อันต่อมา layer ที่สองนะครับจะเจาะลึกไปใน Metric Input นะครับอย่างเช่นปริมาณการเข้าชมเว็บไซต์หรืออัตราการคลิกนะครับซึ่งส่งผลต่อ Metrics ที่เป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจนะครับ นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างว่า ตัวชี้วัดในเชิงลึกนะครับ ตัวแรกก็จะมีความสอดคล้องกับตัวชี้วัดหรือว่า เค พี ไอ หลักนะครับ จากนั้น ตัวชี้วัดที่เป็น driver ก็จะอยู่ชั้นต่อไป นี่ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะ เชื่อมโยงดูได้ว่า จากภาพใหญ่นำไปสู่การเจาะรายละเอียดของ Action จะเป็นอย่างไรนะครับ และ เราจะมาถึงในส่วนของการเชื่อมโยงข้อมูลนำไปสู่ actionable item นะครับ หรือว่าสิ่งที่ นำไปสู่การปฏิบัติได้ อย่างที่กล่าวไว้แล้วครับ dashboard ที่ดีต้องเชื่อมโยงข้อมูลกับ Action หรือสิ่งที่จะลงมือทำได้ อย่างเช่น เป็นการชี้จุดที่ควรได้รับการสนใจ หรือแนะนำสิ่งที่ควรทำตามข้อมูลที่ได้รับ ยกตัวอย่างเช่น การทำตลาดแบบเฉพาะกลุ่ม หรือการให้ความสำคัญกับโอกาสในการขายที่มีโอกาสสูง อย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนกับเป็นการชี้เป้านะครับ ดังนั้นนี่คือเป็นภาพรวมของการออกแบบ dashboard ดังนั้นนะครับ บน dashboard ก็จะมี actionable item ชี้ให้เห็นด้วย ยกตัวอย่างในภาพนี้นะครับ ก็จะมี ตัว actionable item นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการรวมตารางบนแผงควบคุม อาร์ เอฟ เอ็ม อาร์ เอฟ เอ็ม นี่ก็คือ recently หรือว่าเวลาล่าสุดที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ F คือ frequency นะครับ หรือว่าความถี่ แล้วก็ M นะคือคือยอดยอดเงินที่ใช้จ่าย ซึ่งก็จะเป็น อาร์ เอฟ เอ็ม นี้แสดงเฉพาะลูกค้าจากกลุ่มเป้าหมายสำหรับการตลาดแบบกำหนดกลุ่มเป้าหมายโดยตรงนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง หรืออันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นตารางบนแผง Sales Pipeline ที่เน้นโอกาสในการขายนะครับ ที่ สำหรับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ต้องการให้ทีมเห็นว่าควรจะเน้นไปที่จุดไหนเป็นหลักนะครับ ในอีก เก้าสิบ วันข้างหน้า หรือในอีก สาม เดือนข้างหน้า เอาละครับ ซึ่งก็จะทำให้เราได้เห็นภาพใหญ่นะครับว่า เอ๊ะ ตกลง การออกแบบ dashboard ไม่ใช่ว่า ตัว แต่ละ metric จะวางตรงไหนก็ได้ แต่ metric แต่ละอันก็จะมีที่วางที่เหมาะสมนะครับของมัน เอาละครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็ควรที่จะมีการประเมิน dashboard ที่ออกแบบแล้วนะครับ ให้เหมาะสมที่มีประสิทธิภาพ ซึ่ง dashboard ที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่แค่เพียงช่วยให้ข้อมูลเป็นเรื่องง่าย เข้าใจง่าย แล้วแต่ว่ามันยังช่วยทำให้เกิดการตัดสินใจลงมือทำได้อย่างชัดเจน มีทิศทางที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นนะครับนี่คือเป็นการประมวลละนี่คือโดยบทสรุปนะครับ ดังนั้นลองดูอยากจะฝากเป็นการบ้านสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ลองคิดออกแบบ dashboard ของตัวเราเองดู ว่าเราจะลองออกแบบ dashboard ของเราได้อย่างเหมาะสมหรือไม่ โดยตั้งคำถามเบื้องต้นก่อน ห้า ข้อว่า dashboard นี้ใครจะเป็นคนดูครับ แล้วก็ทำขึ้นไปเพื่ออะไรเพื่อเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็จะมีอะไรมาโชว์บ้างนะครับ แล้วก็จะโชว์อย่างไร และช่วงของเวลาที่จะนำเสนอนั้นเป็นช่วงเวลาเมื่อไหร่นะครับ ที่จะอยู่บน dashboard นะครับ เพื่อกำหนดเป้าหมายและเมตริกที่ควรแสดงให้เหมาะสม จากนั้นทดลองใช้ข้อมูลที่มีอยู่ แล้วก็วิเคราะห์เมตริกต่างๆนะครับ เพื่อสร้าง dashboard ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็พิจารณาว่า dashboard ใดนะครับ ที่ควรที่จะเน้นเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการตัดสินใจครับ สวัสดีครับ